เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม bloons td ภาค หก นะครับ ในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะทำการเล่นด่าน Co-op Challenge กัน ซึ่งเราจะเสี่ยงไปเล่นกับใครก็ไม่รู้ เต็มที่ได้สูงสุดก็คือกับใครไม่รู้อีก สาม คน รวมผมเป็น สี่ เดี๋ยวมาดูกันในด่านที่ชื่อว่า On Fire กดให้เล่นด่าน หนึ่งถึงหกสิบ อ่า แต่เล่นลิงได้ไม่จำกัด ใช้ power ไม่ได้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่แบบว่าเล่นแล้วก็โยนกล่องเงินกล่องเงินกล่องเงินใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> ใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้ความสามารถ ให้เล่นถึง หกสิบ มีใครจัดการพังตัวได้บ้าง คำนวณแป๊บ สองตัว Tack Shooter กับ Mortar Mortar มันมีอ่า Signal Flare ทำลายการเป็นพังตัวได้อยู่ แล้วก็ Spike Factory สองตัวอ่าฮะ Tack Shooter สายบนพอได้ พอได้ แต่ว่าไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ดีเยี่ยมอะไรขนาดนั้น ฮีโร่ก็พอได้ ถ้าใช้ไฟจุดที่พื้น Quick Match ไปเลยครับ ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ ทั้งๆที่เราอยู่แบบ ไม่รู้ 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 เอ้า แล้วใครเป็นหัวห้องอ่ะ ผมกดไปไม่ได้แล้วเนี่ย ผมกดไปไม่ได้จริงๆ แล้ว change hero ได้ก็ตลกแล้ว เดี๋ยวเพื่อน เมื่อกี้มันไม่มีคนกดสตาร์ทเกมได้ครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย มีมีคนนี้เป็นหัวมันกดได้ อุ้ย คนนี้เข้าปุ๊บเขาไปเลยครับ เขาไม่สน เขาบอกอุ้ยใครเยอะแยะไม่เอาไม่สนไปเลย อืม ขาดเงินอีกแค่ห้า จะได้ฮีโร่อะผมเอาเงินให้เขาไหมเนี่ย ทำไมเงินมันเยอะ
Enough fuel and air.
แบ่งเงินมา เออ มันแบ่งเงินมา สลับกัน สลับกัน ทำไมเงินมันเยอะ
I like blue. Hello. Can I help you?
เฮ้ย ผิดทาง มันมีข้างล่างด้วยครับ มันมีข้างล่างด้วยครับ ขอโทษ ขอโทษ sorry <laughs> มันคงอยากให้ผมมาป้องกันข้างบนตรงนี้ เพราะเป็นตำแหน่งที่ดีกว่า ไม่เป็นไร เล่นเพิ่มได้ เฮ้ย ลืมไป ตัวที่มันให้เล่นน่ะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมว่าเล่น เล่น Tack Shooter ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้เขาพยายามแบกผมอยู่ เพราะว่าผมวางผิดแค่ตัวเดียว ผมเล่น Tack Shooter ดีกว่า เดี๋ยวผมวาง Tack Shooter ไว้ตรงนี้ เพื่อป้องกันการแบบตัวเป็นพังตัวมาด้วยเลย ไว้ปลายๆ ให้สมกับเป็น Tack Shooter หน่อย โอเค โอเค ผม ผมพลาด แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้มันด่าผมอยู่ แต่แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกอย่าง ทุกอย่างแก้ไขได้ครับเพื่อน ทุกอย่างแก้ไขได้ ขออภัย ฝั่งบนจะมีข้อเสียเวลาต่อสู้กับพรางตัว ในฝั่งล่าง เออ ฝั่งบนนั่นแหละ แต่เราสามารถกด skill ของฮีโร่อะ ทดแทนไปก่อนได้ ก็ยังโอเค เดี๋ยวผมจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้หลุดละกัน เขาก็จะวางอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผมน่าจะกันไม่ให้หลุดละกัน ผมก็เพิ่งรู้นะคนที่เป็นหัวหน้าห้องเนี่ยจะได้เงินของคนอื่น อุ้ยเขารู้ เขารู้ว่าเจ้าเนี่ยมองเห็นพรางตัว อู้ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนั่นเลเวลตั้งเยอะเนาะ เดี๋ยวผมจะ เป็นคนป้องกันไม่ให้หลุดละกัน คือถ้าจะหลุดเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการ ถ้าจะหลุดเดี๋ยวผมจัดการข้างหลังให้ เพราะฉะนั้นด่านนี้ เขาแค่พยายามตีข้างหน้าให้ได้ เดี๋ยวข้างหลังผมเอง เขามี Birdie Staff แล้วก็เป็น Signal Flare เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เขามี Mortar ในการโจมตีมองเห็นพรางตัว เดี๋ยวผมจะวาง Tack Shooter ไว้ข้างบนบ้างนะ ผมจะวางข้างบนเอาไว้ก่อนเพื่อให้เขารู้ว่าเราจะป้องกัน โอ้ ตัวนี้ต้องยิงฝั่งข้างล่างแน่เลย แต่ข้างล่างไม่ต้องกลัว เพราะว่ามี Spy Factory คอย Defense ไว้ให้ ผมพลาดแค่ฮีโร่ตำแหน่งแบบแค่ย้ายมาตรงนี้นี่สวยเลย แต่ก็ช่างมัน อะไรที่มันพลาดไปแล้วก็ เราต้องรู้จักการแบบ ให้อภัยนะครับ ถ้าผมเล่นแบบโซโล่นะ ผมวางไม่ดีปุ๊บผมผมผมเปลี่ยนเล่นใหม่เลยอะจริงๆ <laughs> จริงๆ เพราะตำแหน่งตรงนี้ถ้าจะวางวางข้างบนดีกว่า วางยิงได้ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนด้วย ตรงนี้สวยสุด ผมขายแล้ววางนี่เขาจะโกรธผมปะเนี่ย อือฮึ นะ Spy Factory ผมก็ไม่ได้แย่ กันกันหลุดครับ กันกันหลุด คือด่านนี้ choice ในการเล่นอ่ะมันไม่ได้เยอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ เลือกอะไรก็ควรจะไปทางนั้นเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมมาทาง Spy Factory เอง เพราะว่าเป็นคนที่ตีได้ครบทุกรูปแบบครับ ตีได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพยายามแบ่งเงินการวางเนี้ยให้มันเท่าๆกันทั้งสองตัวบนกับล่าง เขาก็จะมีหน้าที่ในการตอดเบื้องต้นให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ย ผมวางตรงนี้ได้ปะ วางไม่ได้นี่เสียดายอ่ะ ผมพลาดแค่นิดเดียวจริงๆอ่ะ โอ้โห ผมพลาดแค่นิดเดียวจริงๆอ่ะ ถ้าผมมาวางไว้ข้างล่างนี่แบบเท่เลยอ่ะ แต่นี่คือไม่เท่เลยครับ อืม ไม่เท่ทันที ไม่เป็นไร เราใช้ Spike Factory ในการแก้มือ แก้มือด้วย Spike Factory ผมว่าอีกตัวหนึ่งที่น่าวางก็ตรงนี้ป่ะ เพราะว่ามัน มันเหมือนกับว่าได้ทั้งข้างล่างและข้างบน ได้ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบน จุดนี้ก็ไม่แย่ จุดนี้ก็ไม่แย่ เขาจะสแปมอะไรก็ได้นะ เขาจะ spam mortar spam อะไรผมไม่รู้ ผมจะสแปมแต่ Spike Factory นี่แหละ เจ้านี่จะช่วยกอบกู้ชื่อผม แล้วก็ทำให้เราได้รับชัยชนะ อืม หวังว่านะ การเงินไม่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปอย่างนี้มาเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจับตัวตรงกลางให้ดีที่สุดก่อน ผมจับตัวตรงกลาง สังเกตว่าผมพยายามเล่นตัวที่ตีได้ครบทุกรูปแบบ เนาะ ส่วนเจ้านี้ อุ๊ย วางข้างบนได้แล้ว โอเค อย่างนี้ดีครับ ระยะตีเขาเพิ่มขึ้น ทำให้เราสามารถวางขึ้นไปข้างบนได้
Can I help you?
โอเค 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 เก็บตังค์ซื้อเจ้านี่ Spike Ball ผมไม่รู้ว่าโมแอปมันมาเลนไหน น่าจะมาเลนล่าง มาเลนล่าง แต่เลนล่างเป็นเลนที่ควรป้องกันเยอะที่สุดอยู่แล้ว สวยงาม เดี๋ยวผมจะวาง Spike Ball อัพ Spike Ball ทั้งสองตัวนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มจำนวนขึ้นไปอีกทั้งสองทาง จริงๆไว้ตรงกลางนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ป้องกันได้ได้เรียบร้อยดีเหมือนกัน แต่ผมเอาตรงล่างก่อน เพราะว่าผมก็เชื่อว่า คนเนี้ยเขาก็กังวลข้างล่างมากกว่าข้างบน เพราะข้างบนน่ะ เส้นทางข้างบนเนี้ยมัน มันมีการป้องกันที่ดีกว่า อย่างน้อยก็มีฮีโร่สองตัว ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมแยกเอาเน้นล่างก่อน แล้วพอล่างเสร็จค่อยไปอัพอันบน เท่านี้ก็น่าจะป้องกันการหลุดได้เยอะละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มข้างล่างอีกหนึ่งที ส่วนมากผมจะทำเป็น Spike Ball ไว้ละกันนะ เออ แต่ตัวตรงกลางเนี่ย ตัวตรงกลางเนี่ย ถ้าได้นะ ผมจะทำเป็น tier ที่สูงขึ้น เป็น tier หกได้เลยยิ่งดี ถ้าให้ผ่านถึงหกสิบอ่ะ มันไม่มีปัญหาหรอก ผมแค่แบบ spam Spike Spike Factory สักหน่อยหนึ่งก็สบายละ แต่ว่าถ้าจะทำให้เป็นแบบผ่านด่านร้อยเนี่ย อันนี้ค่อนข้างท้าทายนะ แล้วผมก็เชื่อด้วยว่าเขาไม่ไปกับผมหรอก พอผ่านหกสิบเขาจะหายไปเลยครับ แต่ผมจะลองดูแล้วกัน ผมจะลองดู อย่างน้อยอ่ะมีฮีโร่สองตัว ความสามารถในการระเบิดไฟเผาอ่ะมันยังมี ผมว่าน่า น่าลุ้นอยู่ น่าลุ้นอยู่ เผาทั้ง map ของเขาอะโหด แต่ต้องเลเวลสิบก่อน ตอนนี้เดี๋ยวผมอัพเป็น Spike Mine คนนี้
That looks very flammable.
Spike Mine เพิ่มขึ้นมา แบบนี้ <coughs> ก็ดีขึ้นนะ ก็ดูดีขึ้น Spike Mine นี่ต่อสู้กับเซรามิกได้ดีประมาณหนึ่ง ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ก็พอได้ ทางที่ดีควรทำเป็น tier สี่ให้หมดนะ
Very flammable.
อืมฮึ เอาเป็นว่าอย่างน้อยผมก็ไม่ได้เอาเงินไปลงกับอะไรที่แบบมันไม่ได้ไม่จำเป็นขนาดนั้นอะทุกตัวคือจำเป็นหมด ตีได้ครบทุกอย่าง ฟินิกมันมีข้อเสีย คือเขาอาจจะไม่ได้มองถึงแบบไปถึงด่านร้อยไง แต่อย่างที่บอกฟินิกมันมีข้อเสียถ้าเราคิดจะเล่นไปถึงด่านร้อยครับ เพราะมองไม่เห็นพังตัวนั้นเอง เว้นแต่ว่าเราจะเชื่อมั่นในตัว mortar พวกนั้นมากๆอะว่าเขาสามารถโจมตีทำลายพังตัวได้ได้ได้ดีอะ เขาขายละ ขายทำไมน้อ นายวางแผนจะซื้ออะไรหรือเปล่าฮะ วางแผนอะไรไว้ เห็นไหมพอเจอตัวพังตัวเราก็ต้องเล่นอยู่ดี จริงไหม เออทำไมเราไม่กด skill ฮีโร่ <laughs> แต่เขาขายทำไมเอ่ย เขาเก็บตังเอาไว้เพื่อที่จะอัปเกรดสักอย่างหนึ่งอะ เจ้านี้แน่เลยผมว่า Inferno Ring อืม Inferno Ring มาแน่ๆ ใช่เลย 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 โอ้ยถ้าผมซื้อได้ทันด้วยนะ จะเจ๋งกว่านี้เยอะเลย แต่อย่างที่ผมบอกมันตีพังตัวได้ไม่ดีไง ผมเลยอยากลงมาที่ Super Mine มากกว่า อ่ะ เราชนะ หกสิบ แล้ว ง่ายๆคือเราชนะ challenge แบบธรรมดา เขาไม่ไปต่อหรอก ถ้าเขายอมขายเพื่ออัพมาขนาดเนี้ย แต่ผมจะไปต่อครับ นั่นแหละ เดี๋ยวทุกอย่างจะเป็นของผม และผมจะควบคุมต่อเองหลังจากนี้ ทีเนี้ยเรามาดูการเงินก่อนดีกว่า ถ้าผม อุ้ย ลายดังโทษที เดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่า ว่าเราจะสามารถอัพยังไงได้บ้าง คือถ้าผมขายเจ้านี้ผมได้มากลับมา สามพัน ขายเจ้านี้ได้ สามหมื่น อ่า ตอนนี้มี หมื่นห้าพัน ฮีโร่ไม่ต้องขายจะดีกว่า เอาไว้เก็บกดใช้ skill คือเจ้านี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันดีแต่ถ้ามองประตูเป็นแบบพังตัวมาจะเน่าทันทีเลย ยังไงผมก็ต้องเอาเจ้านี้กลับมาครับ โอ้ มันไม่เชิงเป็นภูเขาขนาดนั้นนะเนี่ย ยังไงก็ต้องมีเจ้านี้กลับมา แต่ไว้ผมยิงตรงนี้ Signal Flare มันจะมีความตลกอยู่หนึ่งอย่างนะ ถึงแม้ว่าระยะตีของเขาอะมันยิงประมาณนี้ใช่ปะแต่ว่าวงทำลายพังตัว มันจะกว้างไปกว่านั้นอีกนิดนึงนะ อืม อันนี้เผื่อไม่ทราบกัน ด่านนี้อาจจะหลุดได้เพราะว่ามันเป็นสีม่วงโหแพ้เลยแดะไม่ได้เล่นอะไรเลยอะ ลูกนี้ผมเอาเงินไปซื้อมอท่าข้างล่างให้ได้ก่อนดีกว่า เราจะมาได้แค่นี้จริงๆเหรอ อ่ะหกสิบก็หกสิบเอาผมพูดตรงๆว่าต้นเกมมันทำมันผมพลาดพอผมพลาดที่ผมเขวจิตใจผมเขวทันทีเลยอะเหมือนเราเล่นโป๊กเกอร์อะแล้วเรารู้สึกว่า เราเราทิ้วอะเราทิ้ว เราไปโดนโดนศัตรูแบบบลัฟมาจน เราไม่ได้เล่นแบบที่เราควรจะเล่นแล้วอะนั่นแหละคือผมเลย อืมบางทีก็เขวได้ <coughs> ประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนก็น่าจะต้องเพียงพอเพียงเท่านี้แหละ ไม่งั้นมันมันก็คือจบแล้วอะ แต่ถ้าจะฝืนเล่นอีกรอบนึงแล้วไปต่อให้ได้ร้อยเนี่ยผมว่ามันเกินไปนิดนึง คนเมื่อกี้เขาเล่นโอเคเพราะว่าเขารู้ว่าต้องเล่นอะไรครับ แบบนี้ถือว่าผ่านมากๆ ผมกำลังกังวลอยู่เลยตอนแรกที่เราเข้าไปในห้องที่ไม่มีหัวไม่สามารถกดสตาร์ทเกมได้ กลุ่มนั้นอาจจะชนะได้หรือเปล่าอันนี้น่าน่าจะท้าทายเพิ่มขึ้นแต่ถ้ามีหลายคนอ่ะข้อดีก็คือเรามีฮีโร่มากขึ้นครับ เออมันก็มีความน่ารักเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณนั้นนั่นเองเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรได้เท่าไหนก็เท่านั้นในบางครั้งนะยอมบ้างก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วประมาณนั้นครับโอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้กันนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนับ นับ <laughs> นะครับ <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมปันซ่านี่คงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมแต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม